พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าหลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ 22 จิตเซียนผู้บรรลุ สนามกลางป่าแห่งนี้เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกผิวน้ำใสจนเห็นก้อนหินและพืชน้ำที่โผล่พ้นขึ้นมาเป็นระยะระยะราวกับมีลวดลายเวทมนต์สลักอยู่เบื้องล่าง น้ำค่อยๆเคลื่อนตัวเป็นริ้วคลื่นเบาๆเมื่อสายลมผ่านใบไม้ที่ร่วงลงมากระทบผิวน้ำจะลอยขึ้นลงราวกับเต้นรำไปกับจังหวะลม บางครั้งจะมีละอองน้ำสีเงินลอยขึ้นเหนือผิวน้ำเหมือนละอองปราณเซียนที่หลงเหลือจากผู้บำเพ็ญรุ่นก่อน แสงแดดลอดผ่านยอดไม้ลงมาหลินเซียนก้าวเข้ามาอย่างสงบแต่ทุกย่างก้าวกลับเต็มไปด้วยความหนักแน่นของผู้ที่บรรลุวิถีเซียนขั้นที่สามแกนปราณในร่างกายเขาเปล่งประกายเรืองรองเป็นวงแสงสีเขียวอมฟ้าล้อมรอบด้วยความบริสุทธิ์ของปราณขั้นสูง เสี่ยวหมิงลูกหมีแพนด้าผู้แฝงพลังวิญญาณธาตุไม้ มันกระโดดขึ้นบนก้อนหินข้างสนามแล้วส่งเสียงครางอย่างนุ่มนวล ท่านพยมัจฉาผู้ยิ่งใหญ่ข้ามาขอบคุณท่านที่ส่งพลังวิญญาณมาช่วยให้ข้าหลินเซียนบรรลุวิถีเซียน น้ำในสกลางป่าเริ่มสั่นไหวอย่างช้าๆพลันปรากฏร่างอสูรปลาขนาดมหึมาลำตัวส่องประกายสีครามอมเงินเกล็ดสะท้อนแสงประดุจดวงดาวในยามค่ำคืนดวงตาของมันเหมือนทะเลลึกที่บรรจุความรู้และความกรุณา เจ้าผู้มีหยดน้ำแห่งสวรรค์ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกเสียงอสูรปลาก้องดังกังวานราวกับดังกึกก้องกลางป่าแต่แฝงความอ่อนโยน เคยมีนักบำเพ็ญเซียนคนหนึ่งฝึกบำเพ็ญอยู่ณที่แห่งนี้เป็นเวลายาวนานจนเซียนผู้นั้นบรรลุเลื่อนขั้นได้ จิตของเขาจะคลี่คลายไปสู่ธรรมชาติความเมตตากรุณาของจิตนั้นจะช่วยให้ผู้อื่นคลี่คลายตาม เช่นเดียวกับโพธิสัตว์ที่ไม่จำกัดขอบเขตแห่งความกรุณา หลินเซียนยืนนิ่งดวงตาเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจราวกับคำพูดนั้นได้สั่นสะเทือนแก่นจิตของเขา นี่คือเหตุผลที่ข้าจึงบรรลุเลื่อนขั้นได้สำเร็จเสียงเขาเบาแต่ชัดเจนดวงแกนปราณเรืองแสงเป็นลำแสงเล็กๆลอยขึ้นเหนือศีรษะก่อนจะแผ่ขยายเป็นวงพลังอันยิ่งใหญ่แผ่ซ่านไปทั่วป่า เสี่ยวหมิงมองนายของมันด้วยสายตาเอ่อล้นด้วยความประทับใจ ลำพังรากแค่รากวิญญาณเซียนของเจ้าอาจต้องใช้เวลานานกว่านี้หลายเท่า หรือไม่สำเร็จ ผู้ที่บรรลุวิถีเซียนไม่ใช่เพียงผู้เก่งกาจแต่เป็นผู้ที่ใจคลี่คลายเหมือนน้ำในสที่ไม่มีขอบเขตพยมัจฉาเอ่ยปรัชญาเบาๆราวคำสอนจากผู้เฒ่า น้ำในสระค่อยๆกลายเป็นหมอกสีเงินละอองปราณลอยขึ้นสู่ฟากฟ้าราวกับกำลังผสานจิตของหลินเซียนเข้ากับพลังแห่งป่าพลังชีวิตอันบริสุทธิ์ของสรรพสิ่งไหลเวียนเป็นหนึ่งเดียว อสูรปลาโค้งตัวต่ำราวกับคารวะผู้บรรลุ จงจำไว้การบรรลุขั้นเซียนไม่ใช่เพียงเพื่อตนเองแต่เพื่อทุกชีวิตที่ยังหลงเหลืออยู่ในโลกใบนี้ และในขณะนั้นแสงสว่างจากแกนปราณของหลินเซียนสาดส่องลงบนผิวน้ำ ทำให้เกิดสะท้อนเป็นภาพเงาอดีตของผู้ที่เคยฝึกบำเพ็ญในป่านี้ เขาก็เป็นชายหนุ่มหนุกหนุกเงินเงินจิตใจอันแสนบริสุทธิ์ทำให้สัตว์ป่าต่างๆเข้ามาห้อมล้อมอยู่เป็นเพื่อนเขา หลินเซียนสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นราวกับวิญญาณเหล่านั้นกำลังรำลึกถึงความเมตตาและส่งต่อพลังแห่งการบรรลุขั้นเซียนให้กับเขา หลังจากนั้นหลินเซียนก็เดินกลับมาที่ต้นไม้เซียนของพ่อเขาปรับพลังปราณนิดหน่อยให้คุ้นชินกับระดับแกนปราณที่ได้รับ พลางคิดว่าข้าควรมีสมบัติเซียนไว้ปกป้องและต่อสู้บ้าง แต่ข้าไปห่างไกลท่านแม่ไม่ได้ข้าเป็นห่วงท่าน นี่ถ้ามีค่ายกระดีๆสักอย่างสองอย่างรวมกับพลังปราณระดับ3แกนปราณของข้าก็คงช่วยปกป้องท่านแม่ได้ และข้าก็จะสามารถออกเดินทางไปตามหาสมบัติเซียนที่ข้าต้องการได้ เสียดายวิชาค่ายกลเพราะข้าไม่ชอบไอ้ลิงอัปลักษณ์จือหยงนั่นทำให้ข้าไม่เก่งเรื่องค่ายกลเลย ข้าคงต้องหาคนช่วยและหาเวลาเรียนรู้เพิ่มเติมข้าจะได้มีจุดอ่อนน้อยลง ตลาดกลางเมืองวันนี้คึกคักเป็นพิเศษเสียงตะโกนขายของดังระงม เหนือหัวฝูงชนเสียงฟิวของกระบี่เหินดังแหวกอากาศหลินเซียนยืนประสานมือบนกระบี่ที่ลอยกลางอากาศพริบตาเดียวเขาก็ลดระดับลงมาตรงหน้าร้านยาสมุนไพรเก่าแก่ที่ตั้งอยู่หัวมุมถนนเซียวหมิงลูกหมีแพนด้าเกาะอยู่บนไหล่มันส่งเสียงร้องเบาๆเรียกร้องความสนใจของเด็กๆแถวนั้นจนหัวเราะกันครืน เฒ่าแก่ร้านยาเงยหน้าขึ้นพลางหัวเราะเสียงทุ้ม อ้าวเจ้าหนุ่มวันนี้เจ้าเอาพลอวินฮวามาขายข้าอีกแล้วใช่ไหม หลินเซียนยิ้มบางๆผ่านผ้าดำที่ปกปิดบังใบหน้าแล้วหยิบถุงผ้าออกมาเปิดเผยให้เห็นผลอวินฮวาลูกโตสีม่วงอร่ามสามลูกกลิ่นหอมหวานลอยออกมาในทันทีจนบรรดาผู้คนรอบร้านหันมามองด้วยความตะลึง ข้านำมาขายเขากล่าวเรียบๆเฒ่าแก่เบิกตากว้าง เพราะวินฮวาสามลูกนี้ช่างสมบูรณ์ดีจริงๆข้าซื้อ เอา12เหรียญทอง ไม่ทันที่เฒ่าแก่จะละสายตาหลินเซียนก็หยิบพลอวินฮวาอีก3ลูกออกมาวางลงบนเคาน์เตอร์ ส่วนนี้ข้าขอมอบเป็นน้ำใจต่อท่าน ใบหน้าเฒ่าแก่สว่างไสวด้วยความดีใจแต่แววตาลึกล้ำกลับยังระวังและคมกริบเขาลูบหนวดแล้วหัวเราะแผ่วๆหึ ของมีค่าขนาดนี้เจ้าอยากได้สิ่งใดจากข้าล่ะ หลินเซียนหัวเราะเก้อเก้อพลางยกมือเกาศีรษะเหมือนถูกจับไตได้ ท่านพอแนะนำผู้เชี่ยวชาญค่ายกลสักคนให้ข้าได้บ้างหรือไม่ เฒ่าแก่จ้องเขม็งอยู่ครู่หนึ่งก่อนสายตาจะหรี่ลงราวกับนึกถึงความหลัง ผู้เชี่ยวชาญค่ายกลอย่างนั้นหรือในเมืองนี้หายากนักแต่ถ้าเจ้ากล้าพอข้าอาจส่งเจ้าไปพบคนคนหนึ่งได้เพียงแต่ เสียงเขาหยุดชะงักคล้ายกำลังชั่งใจน้ำเสียงที่ตามมามีความลึกลับปะปนอยู่ เพียงแต่คนคนนั้น คนคนนั้นทำไม เฒ่าแก่เขียนที่อยู่ใส่กระดาษเล็กๆแล้วรีบพับครึ่งยื่นให้หลินเซียน ไปแล้วเจ้าก็จะรู้เอง